อิท
ผมชื่ออั๋น
ธิ พลต่อการกำหนด
ผมโตมาในบ้านเช่าหลังเก่าๆ ผมคิดว่าชีวิตของผมก็คงเหมือนเด็กทั่วไป ที่พ่อแม่ทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว พ่อออกไปทำงานตั้งแต่เช้ามืด ไม่ว่างานอะไรพ่อก็ทำทั้งหมด เพื่อที่จะได้เงินกลับบ้าน ส่วนแม่ก็ขายของที่ตลาด บางวันก็ขายดี บางวันก็แทบจะขายไม่ได้เลย ถึงพ่อแม่ผมจะทำงานหนักแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย
เจ๊
ทุกเดือนผมแอบเห็นเจ้าหนี้มาทวงค่าเช่าบ้าน
เดือนนี้ฉันขายไม่ดีเลยอ่ะฉันขอพาไปอีกนะ
แม่ผมก็ขอผัดผ่อนไปทุกครั้ง
นะนะเจ๊ฉันสัญญาว่าจะหามาให้
ตอนนั้นผมแค่คิดว่าถ้าเรามีบ้านของตัวเองจริงๆ มันก็คงจะดีกว่านี้ จากความคิดในวัยเด็กตอนนั้น ทำให้ผมตั้งใจทำทุกอย่าง ตั้งใจเรียน ทำงานหาเงินอย่างหนัก เพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ในวันนี้ผมพร้อมแล้ว ที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ความฝันที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง ผมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและครอบครัว และสร้างความภูมิใจให้กับพ่อแม่ เลือกมืออาชีพมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้เราได้อยู่ด้วยกัน ได้อยู่ในบ้านของเรา เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุข งานรับสร้างบ้านโฟกัส สองพันยี่สิบห้า สิบสองถึงสิบหก มีนาคม Impact Hall แปด เมืองทองธานี สนับสนุนโดย เอส ซี จี และ บี เซน จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน เพราะเรารู้ว่าความสุขเริ่มต้นที่บ้าน